สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ตอนนี้นะคะดิฉันอยู่ที่สวนยางแปลงที่ 2 แล้วนะคะ ก็หลังจากที่วันนั้นได้กรีดยางแล้ว ไม่ได้พามาดูนะคะ การเว้นช่วง 10 กว่าวันนะคะ ก็หลังจากที่กรีดยางไปแล้วนะคะ ก็ไม่ได้มาหยดน้ำกรดด้วยนะ เป็นเวลา 2 วัน เช้าวันนี้นะคะ ก็พามาดูแล้วนะคะ ปรากฏว่ายางที่ไหลวันนั้นนะ มันก็ได้แค่ครึ่งถ้วยนะ แล้วก็การไม่ได้หยดน้ำกรดนะคะ ก็ทำให้ยางเนี่ย มันแข็งตัวเฉพาะด้านบนนะคะ ส่วนด้านในก็ยังเป็นน้ำยางนะ มันจะโอบอุ้มน้ำยางอยู่นะคะ แต่ว่ามันไม่เน่านะคะ เดี๋ยวเรามาแคะดูค่ะ ไม่เน่านะคะ เนี่ยค่ะ มันจะโอบอุ้มน้ำยางไว้อย่างนี้ เนี่ยค่ะ ไม่เน่านะคะ ไม่มีกลิ่นเลยนะ ทีนี้วันนี้เนี่ย เดี๋ยวจะกรีดทับเลยนะคะ กรีดทับแล้วช่วงบ่ายๆจะมาทำการหยดน้ำกรด กรีดทับยางเก่าไปเลยนะคะ ค่ะ พามาดูต้นอื่นๆนะคะ ค่ะ อันนี้เกือบจะแข็งตัวนะคะเพื่อนๆนะ ไหลน้อยไหลมากตามขนาดของลำต้นนะคะเพื่อนๆ เนี่ยเกือบจะแข็งตัวแล้ว คือไม่จำเป็นต้องหยดน้ำกรดก็ได้นะคะ นี่แค่ 2 วันเองนะคะ เนี่ย แต่มันจะนิ่มค่ะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ ข้างบนนี่จะแข็งแข็งเป๊กเลยเนี่ย ไม่จำเป็นต้องหยดน้ำกรดเลย ถ้ามันนิ่มๆอย่างนี้นะคะ ก็แกะออกมาวางนะ วางทิ้งไว้ข้างนอกนะคะ เดี๋ยวมันผ่านไปหลายวันมันก็จะแข็งตัวเองนะคะ ไม่ได้หยดน้ำกรดเลย ก็คิดว่านะ คิดว่า 10 วัน การเว้นช่วง 10 กว่าวันเนี่ยทำให้เปอร์เซ็นต์ของน้ำกรดนี่มีความเหนียวข้นดีนะคะ ก็เลยทำให้การกรีดนะ มันก็คือได้แต่ความข้นออกมานะ ก็ไม่จำเป็นที่จะหยดน้ำกรดนะคะ ทิ้งไว้เองก็แข็งตัวเหมือนกัน เนี่ยค่ะเพื่อนๆ เอาเป็นว่าวันนั้นมันไหลไม่ดี แต่มันมีความข้นได้เปอร์เซ็นต์เยอะ มันไหลไม่ดีนะ เนี่ย บางต้นก็ไม่ถึงครึ่งถ้วยเลยนะคะ ค่ะ เช้าวันนี้นะคะก็พระอาทิตย์ก็ขึ้นแล้วนะคะ ดิฉันก็มาตอนพระอาทิตย์ขึ้นแล้วเนี่ยแหละค่ะนะคะ อากาศค่อนข้างเย็นนะ เดี๋ยวจะกรีดทับเลย แต่ว่าไม่ได้กรีดให้ดูนะคะ จะทำการกรีดทับเลย และช่วงบ่ายๆจะมาหยดน้ำกรดทีเดียวนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ให้การรับชมมากๆเลยนะคะ อากาศดีๆค่ะวันนี้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ